สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิติวัฒน์นาแก้วเลขที่1ชั้นม.3.3 ครับ
ผมเด็กชายชวกรโกศินทร์ เลขที่3ครับ
ผมเด็กชายธีรวุฒิคำวันเลขที่7ครับ
ผมเด็กชายนฤทธิ์โกโทเลขที่8ครับ
ผมเด็กชายประภัส ดิพัฒนาไพบูลย์เลขที่11
ผมนายภูริพัฒน์ ผลแก้วครับเลขที่12
หนูเด็กหญิง SIRINADA SUWAN เลขที่34ค่ะ
การล่วงละเมิดทางเพศคือบาดแผลในสังคมที่ต้องถูกพูดถึงอย่างเปิดเผย เราขอเริ่มต้นด้วยการฟังเสียงจากผู้ที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ถูกกระทำขอเชิญครับผม
ผลกระทบไม่ได้จบลงแค่ตอนเกิดเหตุ แต่มันคือความอับอายที่กัดกินทุกวัน ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผมกลัวการเชื่อใจคนอื่น และสูญเสียความรู้สึกปลอดภัยในชีวิตไปอย่างสิ้นเชิง ที่ยากที่สุดคือกลับไปเชื่อใจคนอื่นได้ยาก เพราะหวาดระแวงคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวค่ะ
ครับ ขอบคุณสำหรับความกล้าหาญครับผม ดังนั้นเรามาวิเคราะห์บาดแผลในจิตใจกับนักจิตวิทยานะครับผมเชิญครับผมคุณโยฮันวีเบิร์ดครับ
ขอบคุณครับคุณไทยพูดคำวันที่ช่วยนำเสนอเรื่องราวให้เราได้เข้าใจเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนจิตใจซึ่งทำให้ผู้ที่ได้รับเหตุการณ์นี้อาจไม่สามารถเข้าสู่สังคมได้อาจเกิดอาการ ADHD มีความเศร้า อาการซึมเศร้าโทษตัวเองทั้งที่ตัวเองไม่ได้ผู้ผิดซึ่งทำให้การเกิดเข้าสังคมได้เกิดขึ้นยากขึ้น การรักษาต้องใช้เวลา
ขอบคุณสำหรับนักจิตวิทยาครับผม ดังนั้นเราต้องมองปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุและหาแนวป้องกัน ขอเรียนเชิญครอบครัวผู้ปกครองของผู้กระทำครับผม
สวัสดีครับ ผม ผู้ปกครองของนายธีรวุฒิ ผู้ปกครองคือแนวป้องกันด่านแรกเราต้องสอนลูกเรื่องความนิยม และขอบเขต ส่วนบุคคลตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อสร้างเกราะป้องกันและ ที่ความสำคัญคือต้องให้ลูกมั่นใจว่า บ้านคือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่พวกเขาจะเล่าได้โดยไม่ถูกตัดสิน หากเกิดเหตุเราต้อง เชื่อลูกทันทีและรีบพา เข้าสู่กระบวนการเยียวยาสำหรับครอบครัวที่มีลูกเป็นผู้กระทำเราก็ต้องไม่ปกป้องแต่สนับสนุนให้ลูกรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง ครับ
ขอบคุณสำหรับผู้ปกครองที่ให้การแก้ไขอย่างถูกต้องนะครับผม แต่การแก้ไขปัญหาต้องดำเนินภายใต้การกรอบของกฎหมาย ขอเชิญนักสิทธิมนุษยธรรมพูดครับผม
ค่ะ สิทธิของผู้กระทำคือการได้รับการคุ้มครองและเข้าถึงความยุติธรรมอย่างรวดเร็ว กฎหมายปัจจุบันมีช่องโหว่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการพิสูจน์และการยอมรับหลักฐาน แก้ไข กฎหมายจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้ครอบคลุมพฤติกรรมคุกคามรูปแบบใหม่ๆ และที่สำคัญคือการให้ความรู้แก่ประชาชน เรื่องขั้นตอนการแจ้งความและสิทธิในการได้รับการเยียวยาทางกฎหมายค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
สากไก่เฉย
ถ้าถูกล่วงละเมิดทางเพศมีสิทธิ์ได้รับความปลอดภัยและความช่วยเหลือทันที สามารถติดต่อ 1300 โรงพยาบาลหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ ไม่จำเป็นต้องเล่ารายละเอียด แค่ควรอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน สิทธิในการดูแลทั้งร่างกายจิตใจและกระบวนทางการกฎหมายยังคงเหมือนเดิมทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้เราก็ต้องมองที่ความรับผิดชอบของผู้กระทำขอเรียนเชิญผู้กระทำครับผม
ในฐานะผู้ที่เคยกระทำผิด พฤติกรรมเหล่านั้นแสดงถึงความล้มเหลวในการเข้าใจขอบเขตและการใช้ความรุนแรงเพื่อควบคุมอำนาจการรับโทษตามกฎหมายเป็นสิ่งจำเป็น แต่การสำนึกผิดต้องมากกว่านั้น คือการเข้าใจความเสียหายที่แท้จริงที่เราทำได้ ต่อชีวิตผู้อื่น และการเข้าใจกระบวนการ บำบัดเพื่อแก้ไขสิ่งที่เราทำผิด และปรับปรุง ประกันว่าจะไม่ทำผิดซ้ำครับ
การล่วงละเมิดทางเพศเกิดจากอำนาจที่ไม่เท่าเทียม และวัฒนธรรมที่นิ่งเฉยในสังคมหรือองค์กรเราจำเป็นต้องมีนโยบายเชิงป้องกันที่เข้มแข็งและช่องทางการรายงานที่เป็นอิสระ เพื่อจัดเป็นวัฒนธรรมการกล่าวโทษเหยื่อ การแก้ไขต้องเริ่มจากการศึกษาเรื่องความยินยอมอย่างจริงจังในทุกระดับเพื่อสร้างสังคมที่เคารพ การกล่าวโทษเหยื่อ การแก้ไขต้องเริ่มจากการศึกษาความยินยอมอย่างจริงจังในทุกระดับเพื่อสร้างสังคมที่เคารพขอบเขตของผู้อื่นครับ
วันนี้เราได้ฟังจากทุกมิติ ตั้งแต่บาดแผลไปจนถึงการแก้ไขเชิงโครงสร้าง กุญแจสำคัญคือการสร้างสังคมที่ทุกคนตระหนักถึงความยินยอมและความรับผิดชอบร่วมกัน ขอบคุณสำหรับผู้ร่วมอภิปรายทุกท่านครับ
เอาไป ไอ้ไผ่อะ